งานประจำสอนทำธุรกิจ นาฟิส อิสลาม รวมบทเรียนจากงานประจำสู่การสร้างธุรกิจส่วนตัว ประสบการณ์จริงของเจ้าของเพจสมองไหล เพจที่บทความเข้าถึงผู้อ่านมาแล้วกว่าร้อยล้านครั้ง คำนำสำนักพิมพ์ ในโลกของการทำงานไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือเป็นนายตัวเอง ล้วนมีข้อดีและข้อจำกัดแตกต่างกันไป จะดีแค่ไหนหากเราได้ลองเป็นทั้งสองอย่าง เพื่อค้นหาดูว่าแบบไหนที่เหมาะกับชีวิตเรามากกว่ากัน โลกยุคนี้เอื้อให้เราสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกัน ยิ่งกว่านั้นการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่ามีรายได้ทางเดียว นาฟิส อิสลาม เจ้าของเพจสมองไหล ได้ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ในการเริ่มต้นธุรกิจ ตั้งแต่ยังทำงานประจำ ซึ่งบทเรียนที่ได้จากงานประจำนี่แหละที่สำคัญ และช่วยต่อยอดการทำธุรกิจได้อย่างคาดไม่ถึง ใครที่กำลังทำงานประจำอยู่ น่าจะได้ใช้ช่วงเวลาดีๆนี้อย่างเต็มที่ ส่วนใครที่กำลังคิดจะเริ่มเส้นทางธุรกิจ อาจลองทำงานประจำเพื่อเรียนรู้ต่อยอดหลังเรียนจบดูก่อนก็ยังได้ จะเริ่มแบบไหนเลือกทางเลือกอยู่ในมือคุณแล้ว สำนักสำนักพิมพ์อะไรเอ่ย คำนำผู้เขียน วันก่อนผมนั่งคุยกับรุ่นพี่คณะเดียวกันที่ห่างกันสองรุ่น ระหว่างที่นั่งคุยกันรุ่นพี่คนนี้ก็เอ่ยปากขึ้นมา เอ็งนี่วิ่งไวเหมือนกันนะ เรียนจบมาแค่ปีเดียวเอง อย่าว่าวิ่ง อย่าว่าแต่รุ่นเดียวกันเลย เอ็งวิ่งแซงรุ่นพี่หลายคนไปไกลมาก ทันทีที่ผมได้ยินประโยคนี้จากรุ่นพี่ ผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองวิ่งไวกว่าคนทั่วไป แต่ส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองวิ่งได้เร็วกว่าคนอื่น เพราะอัตราความเร็วที่ผมใช้ก็พอๆกับทุกคนนั่นแหละ เพียงแต่กำลังวิ่งอยู่บนถนนคนละเส้นเท่านั้นเอง ถ้าวันนี้คุณกำลังขับรถอยู่ในกรุงเทพ ที่ขึ้นชื่อเรื่องรถติดมากที่สุด เป็นอันดับ สิบเอ็ด ของโลก วิธีเดียวที่จะทำให้คุณถึงที่หมายเร็วขึ้นก็คือการเปลี่ยนเส้นทางจากทางธรรมดาขึ้นไปบนทางด่วนแทน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คนที่ขับรถบนทางธรรมดา กับคนที่ขับรถบนทางด่วน ไม่ได้มีใครขับรถเร็วกว่ากัน ทั้งสองคนใช้ความเร็วเท่ากัน แต่ในในในท้ายที่สุดคนที่ถึงที่หมายก่อนก็คือคนที่วิ่งบนทางด่วน ในชีวิตการทำงานก็เช่นกัน ถ้าคุณอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วขึ้น คุณต้องเปลี่ยนจากการทำงานอยู่บนทางธรรมดา ขึ้นไปบนขึ้นไปทำบนทางด่วนให้ได้ เมื่อหันไปดู ห้า อันดับบุคคลที่รวยที่สุดในโลก จะพบว่าบุคคลเหล่านั้นล้วนแต่ทำธุรกิจทั้งสิ้น แม้กระทั่งเวลาเราเห็นเรื่องราวความสำเร็จของบุคคลต่างๆ ในประเทศไทย ที่เริ่มต้นจากคนที่ไม่มีอะไรเลย ก็พบว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ก็คือธุรกิจ จึงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าธุรกิจคือทางด่วนของทางของการสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างแท้จริง แต่ขึ้นชื่อว่าธุรกิจสิ่งที่ตามมาคู่กันก็คือความเสี่ยง จึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่คนทำงานประจำจะลาออกจากงานที่ทำอยู่ แล้วกระโดดไปทำธุรกิจได้เลย เพราะถ้าเกิดผลลัพธ์ไม่ได้เป็นดั่งฝันก็คงไม่ใช่เรื่องสนุก นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนทำงานประจำส่วนใหญ่ไม่สามารถเปลี่ยนเส้นทางไปวิ่งบนทางด่วนได้ได้ได้เสียที อย่างไรก็ตาม ถ้าเป็นยุคสมัยก่อน การที่คนคนหนึ่งจะทำธุรกิจได้นั้น มีวิธีเดียวคือต้องลาออกจากงานประจำมาเสี่ยงทำธุรกิจ แถมยังจำเป็นต้องมีเงินลงทุนจำนวนหนึ่ง ถึงจะเริ่มต้นได้ ถ้าธุรกิจไปได้สวยก็มีโอกาสสูงที่จะพบกับอนาคตที่ดี แต่ถ้าเกิดไปไม่รอดขึ้นมาก็อาจจะเจ็บหนักจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้อีกอีกเลย แต่ถ้าคุณกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ เพราะเรากำลังอยู่ในยุคเดียวกัน ยุคที่เราทุกคนสามารถทำธุรกิจได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้เงินลงทุน แม้แต่บาทเดียว ยุคที่เราสามารถทำธุรกิจได้ แม้ยังทำงานประจำอยู่ นี่คือทางด่วนที่ทุกคนในยุคนี้สามารถจับต้องได้ ซึ่งทางด่วนนั้นมีชื่อว่าออนไลน์ เหตุผลที่ทำธุรกิจออนไลน์ถือว่าเป็นทางด่วนสำหรับการสร้างเนื้อสร้างตัวก็เพราะ หนึ่ง ไม่จำเป็นต้องมีวุฒิการศึกษา ไม่ต้องให้ใครมาตัดสินความสามารถของคุณจากเกรดเฉลี่ย หรือชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย สอง ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องลงทุนเช่าสถานที่ ไม่ต้องเอาเวลามานั่งเฝ้าร้าน สาม ประหยัดต้นทุน เริ่มทำได้เลยทันที แม้ตอนนี้คุณยังไม่มีเงินซื้อสินค้าเลยสักบาท สี่ ไม่จำกัดสถานที่สามารถขายได้ทั่วโลก ห้า ไม่จำกัดเวลาขายได้แม้กระทั่งช่วงเวลาที่ร้านค้าทั่วไปต้องปิดกัน หก ขยายฐานลูกค้าได้ง่ายและรวดเร็ว แม้เวลาที่เรานอนหลับ ออนไลน์คือเครื่องมือที่ทำให้ผมสามารถทำเงินเทียบเท่ากับการทำงานประจำหนึ่งปีได้ภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งเดือน และทำให้ผมมีเงินเก็บเทียบเท่ากับการออมตลอด สิบ ปีได้ในระยะเวลา หก เดือน ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลลัพธ์แค่ช่วงเริ่มต้นเพียงหนึ่งปีเท่านั้น ยังไม่นับรวมอัตราเร่งจากการเติบโตที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเถียงขึ้นมาในใจว่าพูดง่ายสิ แต่ทำยาก แต่ทำจริงยากนะ คนที่สร้างตัวบนออนไลน์ได้ก็มีแต่คนที่เริ่มก่อนเท่านั้นแหละ คนที่เข้ามาทีหลังแทบจะไม่มีโอกาสหรอก จากประสบการณ์ที่ผมที่ผมเองก็ก็เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ได้เพียงหนึ่งปี ผมค้นพบว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้น แถมผมยังมองเห็นพื้นที่ว่างมากมายในตลาดออนไลน์ให้อีกหลายคนเข้ามาจับจองด้วย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การที่คุณจะขึ้นมาวิ่งบนทางด่วนนี้ได้ คุณจำเป็นต้องจ่ายค่าผ่านทางก่อน ซึ่งราคาของทางด่วนออนไลน์นี้ไม่ได้จ่ายเป็นเงินเหมือนเวลาคุณขับรถขึ้นทางด่วนในกรุงเทพนะครับ แต่ต้องจ่ายด้วยความรู้ หลายคนเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ โดยมีความรู้ในการเล่นโซเชียลมีเดียเพียงอย่างเดียว คิดว่าแค่โพสต์ขายเป็นก็ประสบความสำเร็จได้ แต่การทำออนไลน์จริงๆแล้ว คุณจำเป็นต้องมีความรู้ในด้านการทำคอนเทนต์ การตลาด การเขียน การขาย การเงิน และธุรกิจด้วย ทั้งหมดเป็นองค์ประกอบสำคัญของการวิ่งบนวิ่งบนเลนด่วนที่มีชื่อว่าออนไลน์ ซึ่งความรู้ได้หลายอย่างก็มีงานประจำนี่แหละที่เป็นคนสอนที่เป็นคนสอน ถ้าคุณมีความรู้พวกนี้มากพอก็ไม่ใช่เรื่องยากเลย ที่จะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ในตอนนี้ แต่เพราะคนส่วนใหญ่ละเลยองค์ประกอบสำคัญเหล่านี้ พวกเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้น ยังมีอีกหลายคนที่หลงคิดว่าทางด่วนนี้ต้องจ่ายค่าผ่านทางเป็นเงิน พวกเขาจึงทุ่มเงินลงไปยิงโฆษณาจำนวนมากเพื่อที่จะได้ขึ้นมาวิ่งบนทางบนเส้นทางนี้ แต่สุดท้ายก็พบว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล หลายคนเอาแต่สนใจว่าคนทำธุรกิจออนไลน์แล้วรวย แต่ไม่ได้ศึกษากระบวนการว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง เพื่อให้ได้มันมา เขาต้องศึกษาเรื่องธุรกิจ การขาย การตลาด การเงิน เทคนิคการพูด การเขียนให้เข้าตา การเล่าเรื่องให้น่าสนใจ ต้องทำงานหนัก ต้องลองผิดลองถูกกว่าจะเจอเส้นทางที่ใช่ ฉะนั้นหากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากก้าวออกจากทางธรรมดาสายงานประจำ หนังสือเล่มนี้จะเป็นใบผ่านทาง ให้คุณสามารถขึ้นไปวิ่งบนทางด่วนสายธุรกิจได้อย่างแน่นอนครับ นาฟิส อิสลาม เจ้าของเพจสมองไหล